กำ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เป็นข้าวสารที่
ลองดูดิ
น้องเบคอนมันจับมาให้
ลองดู
ถ้าเขางวดนี้ก็ถือว่าจะเป็นงวดที่5นะครับ เพราะว่าน้องเบคอน จับเขามาแล้ว4งวดติดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับแอดมินมาตามให้ก็คือ619 เมตรนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับ น้องเบคอน จะจับข้าวสารได้กี่เม็ดนะครับ เราติดตามแป๊บหนึ่งนะครับกำลังนับอยู่ ถูกไม่ถูกครับ <laughs> มันเด็กจับแต่ขากล่อง
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเด้อพี่น้องค่ะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับหรือยัง
เอาสวัสดีครับลูก
จะได้ดอนี่
โคนนางโคน
เนี่ย
อยากนั่งโอ้
นั่น
เออเออนั่งนั่ง
สวัสดีครับก่อนอันนี้เลย
น้องเบคอนนะคะ
เห็นไหม
มาพี่มาพี่ เพิ่นกำลังนับข้าวสารอยู่พี่น้อง นี่นั่งหันบ่
นั่งนั่ง
อ๋อ
เออ
น่าเอาหันเนาะบาทนี่
นั่งหู้ก็เป็นบาด
เดี๋ยวเด้อ
หู้แน่ ยัง ดุหลาย
ไปทางนี้ได้พี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องนำกับพ่ท่าน
สวัสดีครับก่อน
ใช้ละคนนั่นเอาเห็นบ่นี่เห็นเจ้าของเนี่ย เห็นบ่ นั่นเห็นบ่เจ้าของหัน
คนนับก็จนจะเจ็บแอว
นั่น
เมื่อหน่อยกำไรหลาย
คนหนึ่งก็กำลัง
มือน้อยๆกำ
นับข้าวสารอยู่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้กำลังนับข้าวสารของน้องเบคอนอยู่นะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อยู่ที่ ร้านมีนาช็อปนะคะผู้ใดอยากมาอุดหนุนน้องเบคอนมาเด้อพี่น้อง ขาย ของเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะคะท่านผู้ชม
อะไรครับโอ้ยังมันนับประสาน กระซะแล้ว
กำลังนับข้าวสารอยู่พี่น้อง4 งวดติดนะคะมาแล้วมาแล้ว กำลังนับข้าวสารอยู่นะคะ กำตอนใดนี่ฮะ กำตอนมาเลยนะมันบอก
ตอนมานี่แล้ว
กำเลยเนาะ
ยายเอาเข้าไปเหมือนกัน
วันนี้เป็นวันพระนะคะ ก็เลยกำเลยนะคะ พอดีแอดมินมาจังหวะเพิ่นนับพอดีพี่น้องค่ะ มื่อนี้ได้เลิกดีเพิ่นว่า รอนะคะ สำหรับงวดที่ ผ่านมานะคะ ตัวเลขนะคะ น้องกำข้าวสารได้619เนาะ619เนาะค่ะเนาะ
619 เมตรถูกแล้ว619
619 เมตรนะคะ ตัวเลขก็คือเขา16นะคะท่านผู้ชม กองละ10บ่ค่ะ
จ้า
เอาพี่น้องให้เพิ่นนับไปก่อน <laughs> ไปหาน้องเบคอนอยู่ใช่ <laughs> น้องเบคอน มาหาเจ้าตู่ จ้าเอ๋ สวัสดีครับ เฮ็ดหยังกินน้ำแข็งบ่ นี่เด้อพี่น้องค่ะโฉมหน้านี่อย่า ผู้ใดเด้อ ผู้ใดเด้อสิได้ค่าแพมเพิร์ดนี่เด้อเอาให้มันได้งวดนี้เด้อ งวดนี้ให้เขาเด้อ
ตามไงนะพ่อ
ค่านมค่าแพมเพิร์ดนี่ต้องการอยู่เด้อว่าซั่น นะคะ ถือมาพี่น้องคันผู้ใดหมานเนาะค่ะเนาะ
เด็กน้อยรุ่นเดียวกันไว้
อ่ะ
อ่ะ
เอาคุณตามานับเป็นกอง
บอกครับเดี๋ยวให้บุญธรรมนับให้
เอาบุญธรรมนับใส่จานได้ไหม
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 130 140 150 150เด้อ
เอา
160 170 180 200 210 220 230โอ้ยโมเมน230 นี่ละเศษนะครับเนี่ย
จ้า
เศษมันจะเป็น
234
34
เอาอันกองละ 10บ่
อันนี้เศษ
โอ้
แม่นบ่
กองหนึ่ง
เดี๋ยว
นับไหม
34เดี๋ยวเอาใหม่เด้อ
กองละ10เด้อแม่นกองละ5
เดี๋ยวเอาใหม่เด้อ
กล่องละ 10
เอาใหม่ก็ได้
เมื่อกี้ผมมานับเอากองอีกกองนึง
จ้า
บ่แม่นมันกองละ 10แม่นบ่บ่แม่นกองละ5
เพราะว่ามันแยก แหมนกับไป20โอ้
เจ้านับผิดเดี๋ยวนี้ข่อยเบิ่ง
นับผิดนะครับ
เจ้านับเป็นครู
อยู่เดี๋ยวนี้ เอาอีพ่
มันบ่
อนับได้บ่
พ่อตาบ่ค่อยดี
เออบ่ได้บ่ได้มัน
เดี๋ยว
นี่รูปใส่จานเลยบ่ได้บ่รูปใส่
ยังหลง
ต้อง50เนาะ10 20 30 40
โอ้ย ทำ
เออจังซั่น
50 60 70 80 90 100 110 120 130 140 150 160 170 180 190 200 210 220 230 240 250 260 270 280 290 300
อ่า
ตาม
310
จ้า
320 330 340 350 360 370 380 390 400
410
410 420 430
400
440 454
400
454เอาจะเฝ้าเด้อบัดนี้
454 ครับแล้ว
454 เด้อพี่น้องเด้อ
แปลกแน่
ครับ
ข่อยสิไปนับอีกเด้อบัดนี้ข่อยบ่มั่นใจว่าติ
ครับ ฮะไอ้เก็บตังค์มานับไม่บ่
ข่อยสินับอีก
เดี๋ยวเก็บตังค์เรานับเมื่อกี้เลย
นับอีก เอาก็นับหลายๆคนเนาะพี่น้อง
454เอากองละ10
มาค่ะ มาเร็วเร็วมานั่งเห็น
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ นี่
สวัสดี FC นะคะ ทุกท่านอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นสักขีพยาน อันนี้คือ4งวดติด งวดนี้จะเป็นงวด
ก่อนจะไปจับอ้าวใจใหญ่เอามือก่อน
ที่ 5 นี่ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 130 140 150 160 170 180 190 200 210 220 230 240 250 260 270 280 290 300 310
ไม่เอา
320 330 340 350 360 370 380 390 400 410 420 430 440 450 454ค่ะ
สี่
สรุปจะเป็นตัวเลขนับได้454 เม็ด
454 เมตร
นี่พี่น้อง
เออแม่น
เอา
ละเอียดเลย
ถึกว่าพ่อ ถึกเนาะ
454 จ้ะ
เออถึงแล้ว
454 จับคู่ก็จะเป็น
เอานับนะถึงแล้ว
44 45 แล้วก็อย่าลืม
ถูกไม่ถูกครับ
42
ถูกไม่ถูกครับชูนิ้วหน่อย
ถูกป่ะ ถูกป่ะครับผม ถูกไม่ถูกอ่ะตบมือหน่อย นี่ ไอีกข้างหนึ่งข้างนี้
ตบตบมือ
ตบมือก่อน
ตบมือตบมือเลย
เย่ เย่ก่อน
เย่เลย เย่ก่อนเลย
เย่เอาสวัสดีครับ FC ก่อน
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับเอาสวัสดีครับทำไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่น้องสี่
โอเคเลย นี่ผมว่า
สี่ น้องเบคอนก็ว่า4 4 4 5 4
544เนาะเมื่อกี้เนาะ เนาะโอเคค่ะ454เนาะ
เป็นเลขหามสวยอยู่
แมนโอเค454เขียนตัวเลขให้ด้วยนะคะ พี่น้องนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะสำหรับตัวเลขของน้องเบคอนนะคะ ใครที่เข้ามาเนาะติดตามตัวเลขแนวทางก็จะเป็น ในงวดของวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 2567นะคะ454ใช่แล้วค่ะ เฮงๆปังๆเรื่อยๆเด้อพี่น้อง